ในการสวดมนต์ ก็จะซึ้งน้ำตาไหลบ่อยมาก ซึ่งไม่อยากได้สภาวะนี้เลยเจ้าค่ะ จะแก้ไขสภาวะนี้ได้ยังไงเจ้าคะ
ไม่อยากได้เป็นอกุศล ไม่อยากได้ก็เป็นอกุศล อยากได้ก็เป็นอกุศล เพราะนั้นอะไรจะเกิดณตรงนี้ก็ปล่อยให้เขาเกิดไปไม่ยึดมั่นถือมั่นในอาการเกิด ความคิดหรือ อาการที่เป็นเดี๋ยวมันก็ดับหายไปเอง เดี๋ยวอาการเหล่านี้ก็จะดับหายไปเองเมื่อเราไม่ไปยึดมั่นถือมั่นไม่ไปให้ความสำคัญ จะเกิดอะไรก็ให้เป็นไปตามอาการนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปิติ ปิติธรรมหรือว่าปิติ เพราะว่า ธรรมชาติของการปฏิบัติธรรมต้องมีอาการอย่างนี้ด้วย แต่เราไม่ยึดมั่นถือมั่น เราถือว่าเป็นทางผ่านไป นะที่เราจะต้องผ่านแต่ว่าไม่ใช่ไปผลักไสไล่ส่ง ถ้าอย่างนี้จะเพิ่มอกุศลมลทินโทษเพิ่มกรรมดำเข้าไปอีก จากที่มีร้อยก็จะเป็นล้าน เป็นล้านกระบุงเป็นล้านเท่า นะลูกนะจากที่ มีน้ำหนัก100 กิโลก็จะเป็น1,000 กิโล อกุศลมลทินโทษเนี่ย นะ มันจะเกิดอะไรก็ เป็นเรื่องของอารมณ์เราไม่ไปปรุงแต่งไม่ไปแคร์ไม่ไปยึดมั่นถือมั่น เดี๋ยวก็ดับเอง ไม่มีหรอกที่จะมาปิติทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนตลอดชีวิต ปิติเกิดขึ้นก็เพื่อดับไป อารมณ์แห่งความเศร้าโศกเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอารมณ์แห่งความหวาดผวาเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอารมณ์แห่งความฟุ้งซ่าน หงุดหงิดงุ่นง่านต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป อารมณ์แห่งการอยากได้นู่นอยากได้นี่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป สังเกตดู นะเพราะนั้นเมื่ออารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรารู้เท่าทันอารมณ์นะรู้เท่าทัน ก็จะเห็นการดับของอารมณ์ไป ทุกเรื่อง นะลูกนะ
แม่ครับ อาการทางจิตที่แม่พูดถึงเมื่อกี้นะครับ เรารู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วแม่บอกว่าปล่อยให้มันดับไป เราต้องคอยสังเกตมันไหมครับว่ามันดับเมื่อไหร่ บางทีเรา ไม่รู้ว่ามันดับไปเมื่อไหร่
อ๋อไม่ต้องไปละเอียดขนาดนั้นให้รู้ไว้ก่อนว่ามันจะดับไปเอง แค่ให้รู้ว่ามันจะต้องดับไปมันตั้งอยู่ไม่ได้หรอกทุกๆอารมณ์ให้รู้แค่นี้พอละ ถ้าไปเฝ้าคอยมันจะดับเมื่อไหร่รู้สึกมันจะยุ่ง พอรู้ตั้งแต่ต้นว่าไม่ว่าอารมณ์ใดเกิดมันก็ดับไปรู้เรียนครั้งเดียวจบเลย จบในเรื่องของอารมณ์ แล้วเราจะได้ไม่เครียดเรื่องอารมณ์ที่เราคิด จนเกินไป จะได้ ลัดสั้นตรงเข้าไปอีกในการปฏิบัติธรรม
แล้วเราต้องช่วยจิตไหมครับ โดยการบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะดับไปเอง
บางครั้งช่วยก็ได้ไม่ช่วยก็ได้ ขณะที่เรามีอาการอยู่อย่างเงี้ยนะ เราก็มีสติครบถ้วนในการที่มีอาการทางใจมีอาการทางภายในเราก็รู้สึกรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ เราอยากจะภาวนาอีกสักบทหนึ่งก็ได้ เจ้าจะคิดมามากขนาดไหนเดี๋ยวเจ้าก็ตั้งอยู่ในใจดวงนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเจ้าก็ดับไปเองนะ ก็อยากจะพูดกับเขาก็ได้ไม่เป็นไรไม่พูดก็ไม่เป็นไร รู้เงียบๆก็ได้อยากจะตะโกนขึ้นมาก็ได้ พุทธศาสนาท่านบอกกี่อารมณ์ขึ้นมาก็ตามเกิดมาเพื่อดับไปเท่านั้น จะตั้งอยู่นานไม่ได้ อันนี้จะได้หลักฐานมาจากไหนก็ได้หลักฐานมาตั้งแต่เล็กมา จำความได้ตั้งแต่7 ขวบมาเราเกิดกี่อารมณ์ หิวข้าวเราก็ร้องไห้ เราเรียนหนังสือยากเราก็ร้องไห้ เพื่อนมาตีเราก็ร้องไห้ พ่อแม่ตำหนิเราเราก็ร้องไห้อารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมามีครอบครัวก็สารพัดอารมณ์มีลูกเต้าก็มีสารพัดอารมณ์อารมณ์มันเกิดขึ้นตลอดแล้วตอนนี้มันไปไหนล่ะ ตอนนี้ร้องไห้ไม่เป็นน่ะตอนนี้นะ แล้วทำไมไม่ผวาไม่เป็นอะไรเหมือนอย่างที่เราเคยเป็นมาอารมณ์เหล่านั้นนี่ไงสรุปแล้วนี่คือยกตัวอย่างว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป ดับไปจริงๆอะไรเกิดขึ้นมาก็ดับไปอีก และถ้าเรามายึดมั่นถือมั่นในอารมณ์เราก็ เหมือนกับว่าเราหัวทิ่มลงไปขาชี้ฟ้า หัวเราจะมุดลงไปใต้ดินลึกๆเข้าไปเรื่อยๆขาก็จมลงไปด้วยจมลงท่าหัวทิ่มขาชี้ฟ้า ทุกข์ทรมานมากเลยถ้าเรามายึด ถือในเรื่องอารมณ์ ว่ามาเป็นของเรา เราต้องแยกกันขาด เข้าใจไหม แล้วไปยึดว่า เมื่อไหร่มันจะดับแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะดับแสดงว่ายังยึดอยู่ แสดงว่าเรายังยึดอยู่ อย่าไปแคร์สิอย่าไปแคร์ ถ้าไปบอกว่าเมื่อไหร่มันจะดับสักที เมื่อไหร่จะดับสักทีเนี่ยมันทุกข์นะอารมณ์นี้ก็เท่ากับไปแคร์เขาแล้วไปแคร์เขาแล้ว เขามีอำนาจอารมณ์นี้มีอำนาจเหนือเราแล้วเหนือจิตเราแล้ว ไม่ต้องพูดถึงเลยเงียบ มีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไป ขณะนั้นมีหน้าที่เดินจงกรมก็เดินไปมีหน้าที่สวดมนต์ก็สวดไปมีหน้าที่ทำงานอะไรก็ทำไป มีหน้าที่ ทำกิจกรรมอะไรประชุมอะไรก็ว่ากันไป ส่วนอารมณ์ก็แยกกันไป ใจเราไม่ยึดมันก็แยกเอง รู้ ว่าเวลาคิดมาเนี่ยมันทุกข์รู้ สูงสุดพระเจ้าตรัสว่าสักแต่ว่ารู้สักแต่รู้ว่ามันทุกข์ เวลาทุกข์มาเนี่ยท่านก็สักแต่ว่ารู้มันทุกข์ บางวัดท่านยังสอน ทุกข์หนอเดินจงกรมไปก็ทุกข์หนอทุกข์หนอทุกข์หนอ ท่านภาวนาตามความเป็นจริงเลย รู้ตามความเป็นจริงที่เป็น อยากร้องไห้หนออยากร้องไห้หนออย่างเงี้ยท่านก็จะให้ภาวนาบทนี้ก็มีนะลูกนะ ภาวนาบทไหนก็แล้วแต่ ภาวนานี่มีความหมายกว้างขวางมากนะ อย่างจะภาวนาเป็นบทบริกรรมก็เรียกว่าภาวนา การดูลมหายใจเข้าออกก็เรียกว่าภาวนา การเจริญวิปัสสนาญาณแบบเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์เนี่ยเรียกวิปัสสนาญาณ เรียกว่าภาวนาก็ได้ นะลูกนะ